สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือแกงคั่วไก่ใส่สับปะรดนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อไก่แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีสับปะรดด้วยค่ะ อันดับแรกก็เทน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะผัดพริกแกงก่อนค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไก่แล้วก็ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผัดไก่ให้คลุกเคล้ากับพริกแกงให้ทั่วนะคะ ผัดจนกว่าไก่ของเราจะเปลี่ยนสีค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมกะทิลงไปค่ะ ค่อยๆเติมกะทิลงไปทีละหน่อยนะคะ ผัดไปจนกว่าไก่ของเราจะสุกเลยค่ะ พอไก่ของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมั่นใจว่าไก่ของเราสุกดีแล้วค่ะ เราก็จะใส่สับปะรดลงไปเลย แล้วเราก็จะเคี่ยวสับปะรดต่อไปอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้รสชาติของเขาออกมาก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราใช้น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกสัก 4-5 นาทีค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่โหระพาของเราลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพาแช่แข็งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ พอได้เวลาก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ